สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด
ทำเซเว่นให้เหมือนบ้าน เมื่อหิวแล้วที่บ้านแก๊สหมดตอนตีสี่ก็ทำแบบนี้มันซะเลย เซเว่นนั้นเรียกได้ว่าเปรียบเสมือนบ้านหลังที่สองของใครหลายๆคนเลยทีเดียวครับ เพราะไม่ว่าจะหิวจะซื้อของหรือว่าจะอยากเข้าไปหลบร้อนตากแอร์ เซเว่นนี่แหละคือที่ safe zone สำหรับทุกคน แถมเซเว่นในประเทศไทยก็เรียกว่ามีหลากหลายสาขา เดินไปไหนก็เจอ จึงไม่แปลกใจเลยที่หลายๆคนจะมองเซเว่นเป็นเหมือนบ้าน เรื่องราวความฮาในครั้งนี้ผู้ใช้ TikTok รายหนึ่ง ได้แชร์คลิปที่เรียกว่าสร้างเสียงหัวเราะให้กับโลกโซเชียลเป็นอย่างมาก เพราะเขาคนนี้เรียกว่าทำให้เซเว่นเหมือนบ้านหลังที่สองของตัวเองแบบจริงๆ โดยเขาได้บรรยายในคลิปเพิ่มเติมว่า ตอนไม่มีเงินเหลือกันแค่นี้ก็เกินพอ แก๊สหมดตอนตีสี่ทำไงล่ะทีนี้ ทำเซเว่นให้เหมือนบ้าน ซึ่งจะเห็นได้ว่าเขาซื้อบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเกือบสิบซอง และเอาหม้อมาเองจากบ้าน พอจ่ายเงินแล้วก็เอาไปปรุงรสใส่เห็ดเข็มทองใส่ไข่ และหลังจากนั้นก็ใส่น้ำร้อน จนกลายเป็นบะหมี่ปรุงสุกก่อนจะออกจากร้านไป หลังจากที่คลิปของเขาถูกแชร์ออกไป ก็เรียกได้ว่ากลายเป็นคลิปไวรัลที่มียอดเข้าชมกว่า สี่ล้านเจ็ดแสน ครั้ง ยอดไลค์มากกว่า หนึ่งแสนหกหมื่นสองพัน ครั้งเลยทีเดียว รวมไปถึงยังมีคนเข้ามาคอมเมนต์ฮากับไอเดียที่ทำให้เซเว่นเป็นเหมือนบ้านของเขากันอย่างมากมาย ไม่ว่าจะเป็นพกถุง พกหม้อแทน อีกคอมเมนต์บอกว่า เซเว่นอีเลฟเว่น บอกเป็นทุกอย่างให้ลูกค้าแล้ว รวมไปถึงคอมเมนต์ที่บอกว่าที่มาของคำว่าหิวเมื่อไหร่ก็แวะมา
ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ
ขอขอบคุณข้อมูลจาก sanook ดอท คอม ขอบคุณครับ